เอ้า พี่หนึ่งเป็นไรตั้งแต่เมื่อวานแล้วไม่พูดไม่คุยเลยอ่ะ เป็นไร
จะให้คุยได้ไง เมื่อวานทำอะไร เปิดอะไรกลางตลาด เปิดอะไร
เปิดหอย
<laughs> เฮ้ย ขาวไหมล่ะ
เอ้า ถ้าไม่เปิดจะได้ขายไหมล่ะ
กูถามว่าขาวไหม
เอ้า ก็หอยมันไม่ได้ล้าง มันจะขาวได้ไง
<laughs> ทำไมมึงไม่ล้างล่ะ โธ่ ไม่เปิดกลางตลาด ไม่อายคนหรือไง
อายทำไมอ่ะ ก็ต้องไปล้างก่อน มันเปิดหอยแครงไปล้างอ่ะ
หอยอะไรนะ
หอยแครง
หอยแครง
เออ
อ๋อ
ถ้าไม่เปิดจะได้ขายไหมล่ะ
ตอนโทรไปนี่ที่บอกเปิดหอย เปิดหอยแครง
เออ ใช่
เอ้าเหรอ
คิดอะไรเนี่ย
ก็ไม่พูด <laughs> หอยแครงเหรอ
เออ ก็หอยแครงไง
โอ้ ดีนะเราคิดว่าเป็นหอยแครง